เอ ศุภชัยออกมาพูดแล้ว เอ ศุภชัยได้มีภาพร่วมเฟรมกับบิ๊กโจ๊กและมินนี่ที่เผยออกทางด้านคนใกล้ชิดก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าเอ ศุภชัยไม่ได้รู้จักกับมินนี่เป็นการส่วนตัวและยังบอกอีกว่าเป็นการถ่ายรูปตามปกติเวลาที่มีคนมาขอถ่ายรูปนั่นเองล่าสุดเอ ศุภชัยได้ออกมาพูดเองแล้วในรายการแฉและยังเปิดเผยเรื่องรูปถ่ายนั้นด้วยว่าคือพี่เอเป็นเพื่อนภรรยาบิ๊กโจ๊กตั้งแต่เด็กๆเป็นคนใต้ด้วยกันรู้จักกันมีแต่ความรักให้กันไม่มีเรื่องธุรกิจเลยปี หกสี่ หกห้า นี่แหละค่ะคุณพ่อน้องกุ๊บกิ๊บเสียพี่เอลงใต้ไปช่วยงานทุกอย่างพาน้องๆดาราในสังกัดไปช่วยงานศพของคุณพ่ออีกหนึ่งปีต่อมาคุณพ่อบิ๊กโจ๊กเสียก็พาน้องๆไปช่วยงานหลังจากเสร็จงานคุณพ่อของสามีน้องกุ๊บกิ๊บน้องก็โทรมาบอกพี่เอบอกพี่เอว่าทางเราอยากเลี้ยงขอบคุณที่พี่เอมาช่วยงานพี่เอก็ไปสนุกสนานเหมือนเป็นงานเลี้ยงขอบคุณที่เราช่วยงานก็มีคนขอถ่ายรูปใครขอถ่ายเราให้ถ่ายหมดยืนยันว่าไม่ได้รู้จักคนนั้นชื่อมินนี่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับมินนี่แต่เป็นเพื่อนสนิทกับภรรยาบิ๊กโจ๊กหลังมีเรื่องเกิดขึ้นก็ได้คุยกันนิดหน่อยเราเข้าใจจิตใจของทุกคนเราเองก็จัดการในส่วนของเราพี่เอก็จัดการตัวเองไม่โกรธใครไม่อยากให้ใครทะเลาะกันเหตุการณ์ครั้งนี้พี่เอก็ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดจะจบแค่นี้